เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหลังลานแล้วพี่น้องเนาะไลฟ์สด นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารพี่น้องวันอังคารที่สิบห้าเด้อเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องครับ กับ อ่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเนาะ เอฟ ซี สอบถามมาว่า เซลเกมครับรถมือสองฟรีดาวน์ยังมีอยู่บ่ครับนะครับผมสิบอกเลยครับเนาะ มีครับผม ด้านหลังผม นี่สี่สิบแรงห้าสิบแรงหลังผมฟรีดาวน์ได้หมดนะครับ รถมือสองผ่อนสูงสุดอยู่หกปีฟรีดาวน์ได้ คันซ้ายสี่สิบแรงนะครับนี่สี่สิบแรงพลังซ้ายมือผมนี่ กางวดไงกับประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทงวดน้อยเดือนละสองพันรวมแล้วประมาณเก้าหมื่นกว่าบาทส่งหกปีประมาณหกแสนพี่น้อง ฟรีดาวน์ส่งไม่ถึงหกแสน เออนะครับแจ๋วมาบาทเนี่ย บ้าหมดแนวสิพันละหน้าพี่น้องเนาะเออหมดแนวเว้าแล้วล่ะคันปานนี้พี่น้องยังบ่เอาอยู่ เพราะว่ารถช่วงนี้ผมยอมรับว่าถูกอีหลีพี่น้องนะครับ ถืออีหลีอยากให้พี่น้องเอาไปใช้พร้อมเพราะว่าเป็นการ ถือว่าช่วงนี้ก็หน้าหว่านกันแล้วๆข้าวนาดำก็น่าจะแล้วๆเนาะพี่น้องเนาะเออช่วงหน้าแล้ว เกินว่าข้าวนาปลาแล้วอืม ก็ รถมันเลยราคาถูกเลยเลยจัดโปรโมที่จริงมันดาวน์หลายเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีโปรโมชันให้นะครับก็คือเฮ็ดเป็นฟรีดาวน์ให้ลูกค้าไปเลยนะครับเนาะ ก็ผู้ใดมาตอนนี้ก็สบายแล้วครับบ่ได้ใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวเอาไปส่งจั่งซี้ก็บ่ฮอดหกแสนนะครับส่งหกปี สบายพี่น้องนะครับ สมัยกี้โอ้แพงเลยพี่น้องเนาะรถมือ รถมือสองนี่ก็ยังตกเจ็ดแสนแปดแสนอยู่มือสองจังซี้เดี๋ยวนี้สบายครับมาเอางามๆอืม ข้างหลังเซลเกมสภาพดีๆงาม องตรงพี่น้องเดิมๆนะครับเฮามาเรียงสภาพเดิมๆ เดี๋ยวทางร้านเฮาก็สิบิลให้ตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เก็บสีรายละเอียดให้นะครับ เอ่อ รุ่น L ทุกรุ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์เด้อ เอา บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาชมรถเดี๋ยวพี่น้องสิว่า รถหลายบ่เซลเกมอยากไปเรียกอยู่รถหลายบ่ไปเด้ก็มีได้บางคนเนาะเดี๋ยวผมสิพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบริเวณด้านทางนั้นก็ เพิ่นล้างรถอยู่รถเขามาใหม่ทางพุ่น เดี๋ยวเสียงสิดังเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขี่รถรอบๆอ้อมๆตะก่อนพี่น้องเนาะให้พี่น้องในเมือง ครับไปนำกันนะพี่น้องเนาะเอา ฟรีดาวน์ไปเลยครับรุ่นเอาทุกรุ่นนะครับไปจัดไปพี่น้องนี่ ครับงามๆเซลเกมสิพาพี่พาน้องเลาะรถสี่สิบแรงนะครับฟังทั้งเห็นอยู่หน้ากล้องนี่นะครับสี่สิบแรง ไป ว่าไปเร็วครับพาไปเรื่อยนะครับอ่า ฟรีดาวน์ไปเลยครับนะครับนี่ ส่งหกปีพี่น้องสภาพดีๆเดิมๆงาม นะครับ สี่สิบแรงครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามึงหาสิบแรงนั้นอีกป่ะเนี่ย หาสิบแรงนะพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ ครับเออนี่ครับจัดไป ครับรถที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับแม่นหมดเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นจอดเรียงไว้พี่น้องเฮาเรียกชมเอา ครับมือสองครับรถมันหลายพี่น้องแต่ว่าพุ่นแม่นหมดมีแต่รถมือสอง นะครับบิวให้แล้วก็งาม ฟรีดาวน์นะครับเด้อด่วนครับอ่าเซลเกมใหญ่พี่น้องเฮา นะครับมาเอารถลากไปใส่ ฟรีดาวน์ไปเลยครับผม นี่เห็นบ่ครับ ไปลุยเดี๋ยวเซลเกมพาเลาะเรื่อยๆครับ อ่าพาชม สภาพเดิมๆเมื่อเด้อครับนี่ หลังจากพี่น้องมามาเรียกมาหยังก่อนเราค่อยสิเอาไปบิวให้ ตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เก็บสีละเอียดให้ครับอืม รถนี่หลายเลยพี่น้องพุ่นข้างหลังผมแม่นหมดพี่น้องพุ่น แต่ผมสิพาพี่น้องชมเฉพาะบริเวณนี้ซะก่อน กว้างพี่น้องแต่ย่างยังบ่ไหวอยู่ ครับ ต้องได้ขี่รถเลาะพากันเลาะพาพี่พาน้องเลาะครับ นี่แม่นหมดเลยพี่น้องต่อหน้าผมนี่นะครับ นี่ไปชม อันนี้เป็นห้าสิบแรงครับฝั่งทางซ้ายนี่ นี่ฝั่งทางซ้ายมือผมนี่ห้าสิบแรง ทางผมเป็นสี่สิบแรงครับนี่พี่น้อง ชมไปเลยครับนำกัน สภาพเดิมๆครับนี่ พี่น้องมาพี่น้องก็เลยมาเรียกเอาเลยครับว่าสิเอาคันใดราคาเท่าใด นะครับแตกต่างกันที่ปีกับชั่วโมงการทำงานนะครับเด้อนะครับ ปีกับชั่วโมงการทำงานครับที่มันจะแตกต่างกัน แล้วเขามาใหม่ก็หลายพี่น้องนี่ ทางสร้างมันกำลังเช็คอยู่นี่เขามาใหม่ เห็นไหมครับ ครับเขามาใหม่ด้านหน้าเสี้ยวเกียมไปหั่น แม่นหมดเลยครับโซนนี่ครับเห็นบ่ ทางหน้ารถเขามาใหม่หมดครับ นี่เพิ่นกำลังทำความสะอาดนะครับล้าง ครับฟรีดาวไปเลยพี่น้องราคาห้าแสนหกแสนบาทห้าสิบแรง รถสี่สิบแรงกับราคาสี่แสนห้าแสนบ่เกินนี้ ครับหาเงินดงเงินดาวเราเพิ่มบ่ฮอดสี่แสนครับสามแสนกว่า พี่น้องถือคักสามแสนกว่าบาท มาเมืองมาเรียกมาชมเอา โอ้คักพี่น้องหลายรถหลาย ก็เสี่ยวเกมพาชมไปเรื่อย ส่วนผานส่วนโรตารี่ก็สิได้ตามนี่แหละพี่น้องนี่ที่เพิ่นเอามาไว้ให้เนาะนี่พร้อมรถนะครับเด้อนี่เพิ่นสิขายไปพร้อมรถครับนี่ นี่ครับ ผู้ลงโคตรหาโรตารี่หลายอยากมาซื้อแต่ผานโรตารี่เอาไว้ใส่ก่อนรุ่นใหญ่ก็มีนะครับนี่ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด พี่น้องครับแม่นหมดรถ โอ้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเมืองรถด้านนี้กันครับ เป็นเมืองรถขีบอ้อยน้ำพี่น้องเนาะอันนี้รถรถ M นะครับ เอ็ม ยู พี่น้องนี่ เอ็ม ยู แพงนี่ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ดาวกับบ่กี่บาทพี่น้องครับดาวบ่กี่บาทเด้อครับ นี่พี่น้องคีบอ้อยครับผมนี่หกแสนกว่าบาทเด้อพี่น้องนี่